ตลาดไทยนะคะ นี่สินค้าที่เรานำมาขายวันนี้ค่ะ ปลาทูตัวใหญ่ๆเลยนะจ๊ะตัวเบลเล่งเบลเล่ง ดูแม่ค้าคนสวยมาช่วยนะคะเพื่อนรักมาช่วยจ้า ดูนี่พี่นานะคะ
อันนี้กระบอกเท่าไหร่คะนี่กระบอกละห้าค่ะ
น่ากินมาก เลย
Honey, try this one. This one very good.
นะคะทางนี้ก็มีหลายอย่างเลย น่ากินน่ากินอันนี้ CNO นะคะเจ้าของตลาดนะคะ CNO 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 ไม่ใช่ CEO นะ CNO นี่ค่ะบะจ่างนะคะน่ากินทั้งนั้นเลยมาดูฝั่งนี้นะคะลอดช่องอันนี้ลอดช่องโอ้โห นี่ขนมจีนนะคะน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ ดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้มีอะไรขายบ้างโอ้ยอันนี้อะไรนะ
โอเค
ยำลูกชิ้นหรืออะไรไม่รู้นะอ๋อก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอันนี้ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟก็มีนะคะเอาไปฝั่งโน้นไปฝั่งโน้นนะคะอันนี้ขายอะไรคะเนี่ยก๋วยเตี๋ยวหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
การจองของกับพี่ไว้ด้วย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหลอดอันนี้ปอเปี๊ยะสดมาเร็ว
โอ้ว้าวน่ากินอุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
เน้นปูค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเรามาแลกกัน เดี๋ยวเรามาแลกกัน อันเนี้ยค่ะ
ฮัลโหล
โอ้ฮัลโหลปลาทูมาแล้วเด้อ
ฮะ
ปลาทู
เอาพูดมามีไหมมีไหมเดี๋ยวเอาโอเคโอเคได้ได้ได้
มี ตัวเองเดี๋ยวมาเอานะขนมทางนี้ขนมน่ากินทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวโทรถามน้องชายก่อน
ค่ะดูสิน่ากินทั้งนั้นเลย
เซลก็ได้
มาเราไปดูฝั่งโน้นเราไปดูฝั่งโน้นบ้าง ไปดูฝั่งโน้นบ้าง เนี่ยร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็มีนะคะเป็ดชิ้นใหญ่ๆกล่องละ25โอ้นั่นไม่ค่อยหิวเลยนะคะลูกค้า อันนี้ CEO นะคะ CEO นะมาคุมร้านไม่ค่อยหิวเลย <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปทางนู้นเราไปทางนู้นแป้นแปะไปทางนู้นคนเยอะมากคนเยอะมาก อันนี้ขนม โอ้ยน่ากินทั้งนั้นเลยมีหมูปิ้งด้วย กล้วยทอดกล้วยทอด
เขาเขียนกล่องแล้ว10 บาท
ข้าวขาหมูขาหมู
ขาหมูจ้ะขาหมู
ขาหมูเท่าไหร่คะ
ขาหมู25จ้ะพี่
โอ้ยน่ากินมากเลย
คนสวย
เอาขาหนึ่งพี่
คะ
เอาขาหนึ่งนะ
เอาทั้งขาเลยนะคะ
25ใช่ไหมหรือว่ายังหรือว่ากล่อง25
กล่องละ25ค่ะ
เอากล่องหนึ่งกล่องหนึ่งนะคะกล่องที่25นะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ร้านเราอยู่นี่นะเดี๋ยวเรามาจ่ายนะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ น่ากินมาก มาเรากลับร้านเราไอ้นี่นะคะ
โอ้โอ้ว่าไว้นั่นน่ะ
ร้านคนละยำนะคะ
ค่ะร้านคนละยำ
ดูแม่ค้าแซ่บมากดู
แบบ
สดๆน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย น้ำลายไหลน้ำลายไหล ไปกับร้านเรา เดินไปเดินมากูจะหมด50ละ มึงขาหมูก็น่ากินนะมึง กล่องใหญ่มากเลยอ่ะ มึงกดตังมาพอเปล่า
พี่หนวดให้มา200กูจะใช้ให้หมด
มึง ขาหมูกล่องใหญ่มากเลย น่ากินทั้งนั้นเลย